สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สนามเบนแพงครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ร้านครูยอด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ขนมจีนครูยอดครับ ขนมจีนชื่อดังครับพี่น้อง เกษตรพอเพียงนะครับ ตามรอยพ่อ ขนมจีนชื่อดังของจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้น้องสร้างเดินทางมากับแม่หน่อยนะครับ แม่หน่อย แม่หน่อยนะครับ สวัสดีครับ หมู่บ้านคุณแม่เอาขนมไปแจกน้องๆอยู่ในโดมนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง อาหารหลากหลายครับ ของฝากของต้อนก็หลายครับพี่น้องครับ ลูกค้าตอนนี้ช่วงเที่ยงๆก็เยอะมากเลยนะครับ ลูกค้ากำลังเยอะเลยนะครับ นู่นยาวไปถึงนู่นเลยครับ ข้างหลัง เราจะมาดูอาหารกันนะครับ ว่าจะน่าทานขนาดไหนนะครับ ขออนุญาตถ่ายด้านนี้หน่อยนะครับ ครับพี่น้อง สะอาดสะอ้านนะครับ ถูกหลักนะสวัสดีครับ สะอาดสะอ้านถือหลักอนามัยครับพี่น้อง
เอาน้ำยาอะไรคะ
นะครับพี่น้อง ครับ
ใช่ไหม
ครับพี่น้อง สวัสดีครับ อุ๊ย อันนี้ส้มตำบักหุ่งแซ่บๆครับพี่น้อง ครับ นะครับ อันนี้ด้านครัวนะครับ เดี๋ยวเราไปหาแม่หน่อยกันครับ วันนี้เราแม่สั่งอะไรเนาะ แม่สั่งอะไรเนาะวันนี้
รอรุ้นรอรุ้น
รอลุ้น
รอรุ้นรอดูห่อข้าวเหนียวเขานะจะไม่เหมือนที่อื่น
<laughs> รอลุ้น ใช่ไหม
ใช่รอดูห่อข้าวเหนียวเขาแม่สั่งข้าวเหนียวมาอยู่
ปา วันนี้แม่พาทัวร์นะครับ สร้างกับบ่เคยมาหม้องนี้จักเทื่อพี่น้อง <laughs> ไม่เคยมาเลยครับ
เคยไหม
อันนี้อันนี้ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ
เจ้าเจ้านี่นะอร่อยนะรอลุ้นว่าสั่งอะไรมั่งของขึ้นชื่อทั้งนั้นนะที่สั่ง
ครั้งนี้ ครั้งนี้ครั้งแรกขอบคุณครับ ครั้งนี้เทื่อแรกครับพี่น้องครับ ร้าน อ่า
ขนมจีนครูยอด
ขนมจีนครูยอดนะครับ สองห้าห้าเก้าว่าซั่น ขนมจีนครูยอดนะครับโอ้พี่น้อง บรรยากาศหน้าร้านก็ร่มเย็นร่มรื่นนะครับ เหยียดยาวเหยียดไปถึงนู้นข้างหลังประมาณ พันโต๊ะไหม ถึงพันประมาณห้าร้อยโต๊ะ
แล้วก็มีพวกผลไม้มีอะไรของพวกของฝาก
มีของฝากด้วยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปมาลุ้นครับพี่น้องมามา ลุ้นกันว่าอาหารจะมีอะไรบ้างน่าทานขนาดไหนนะครับ
อืม
ทานครับพี่น้อง ป๊าด
เนี่ย อ่าถ่ายเอา
ผักสดมาก ผักสดมากนะครับ นี่ อุ๊ยสะออน มีผักบุ้งลวก ถั่วงอก กะหล่ำปลีหั่นนะครับ ถั่วฝักยาวหั่น โอ้พี่น้อง แล้วก็ผักอีตู่
หัวปีหัวปี
หัวปลีนะครับผัก
ผักลุงตู่ผักลุง
ผักอีตู่หรือแมงลัก ผักแมงลัก อันนี้ขนมจีน
ขนมจีนนี้จะเป็นเส้นสดนะเนี่ย
เส้นสดนะครับ อันนี้เส้นสด
เส้นสด
อ่า
น่ากินมาก
อันนี้จะเป็นน้ำยาป่า
ป่า
น้ำยาป่านะครับ
ป่าปลานิลนะคะ
ป่าปลานิล
ใช่ปลานิล
เนาะ
น่ากินมาก
เป็นเอกลักษณ์ป๊าดมีฮอดลูกสะเดิด
ข้นนะ ข้นมากนะน้ำยาเขา
แม่มีฮอดมีฮอดลูกสะเดิด
ใช่ข้นมาก
ข้นมาก
อันนี้
อันนี้ยากะทินะครับ
กะทิ ปลานิลเหมือนกัน
นะครับ
ข้นเหมือนกันเลยค่ะ
อืม พี่น้องป๊าด
แล้วก็
ว่ามาแล้ว
อีกหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อ
ทอดมันปลากราย
ใช่
ทอดมันปลากรายนะครับป๊าดพี่น้องเบิ่ง ป๊าดเป็นตากินให้พี่น้อง
ฝากถึง เอมมี่นะคะ
ฝากถึงใครนะครับ
ฝากถึงเอมมี่ค่ะ
ฝากถึงพี่เอมี่นะครับ
ใช่
<laughs> ไม่มาด้วย
แม่สิ แม่แม่สิกินเพื่อ
<laughs> แม่จะกินเพื่อว่าซั่นเด้อ
<laughs> แม่แม่สิกินเพื่อ
พี่เอมี่ก็นะครับ เดี๋ยวกินเผื่อนะครับ
อ่า <laughs> เดี๋ยวรออีกนะคะมีอีกนะคะเมนูเรายังไม่หมดนะคะ
มีอีกนะครับมีอีกมีอีก มีอีก มีอีก
เมนูเรายังไม่หมดมาอีกแล้ว
ป๊าด
มาอีกแล้วโอ้โหดู
ป๊าด พี่น้อง หม่ำหม
หม่ำหมูู
นี่
หกสิบบาท
หกสิบบาท อ้าว ป๊าดพี่น้อง
ค่ะหกสิบบาท
ถูก ๆ เลยครับหกสิบบาท
อันนี้ก็หกสิบบาทนะ
หกสิบบาทนะครับ
ไม่แพง
ไม่แพงว่าซั่น
อืม ทอดมันก็หกสิบ
เหรอครับ แม่นครับพี่น้อง จากที่เบิ่งราคาแล้วว่าราคาแบบ ราคาแบบบ้านๆมากเลยนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็หกสิบบาท ถ้าเราไปกินที่อื่นนี่ร้อยยี่สิบบาทนะร้อยยี่สิบถึงร้อยหกสิบบาทนะหกสิบบาทหมดค่ะ
สำหรับแม่
ทุกอย่างหกสิบบาท อันนี้
ตำโคราช หรือตำผสม ตำโคราชบ้านเองครับพี่น้อง
ต่ำพ่อกระเทือน
<laughs> วันนี้เรามาโคราชเราก็ต้องตีนกินตำโคราชนะครับ
ใช่ อ้าวเราสั่งข้าวเหนียวอยู่นะ
เดี๋ยวมานะครับ
อ๋อดูมาสองคน
ข้าวเหนียวมาแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวแล้วนี่ข้าวเหนียวปาด
มีหน่อยอีโมโน่นี่
ต้องอิ่มได้ไหมอ่ะ
รอบสองอ่ะ
ต้องอิ่มตังไหม
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ
อันนี้ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวอุ้ยบอกบอกคือไผดีตอนละแม่
เห็นไหมเนี่ย เขาจะทำห่อมา ห่อสวยข้าวเหนียวเขานิ่มมากนะคะ ร้อนๆนะคะดู
นี่ นี่พี่น้อง ข้าวเหนียวปาด ไฮไลท์มาก ไฮไลท์ของร้านมาก
เนี่ยอยากนำเสนอห่อข้าวเหนียว
อืม พร้อมแล้ว
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันจ้า
มาเด้อครับ มากินกับแม่หน่อยเด้อครับ
มา
พร้อมแล้ว
มาห่อข้าวเหนียว อืมสด
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ไปลุยกันเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราซิมอ่างพี่น้องก่อนจักน้อยหนึ่ง
ซิมกันเอาไปซิมกัน
ซิมอ่างก่อนครับ เพราะว่าหลังจากซิมแล้ว
จังสิสวย
จั่งสิกิน <laughs> นี่ครับ <coughs> ผักคือบุฟเฟ่ต์นะครับ บุฟเฟ่ต์เอาเอง
ผักแบบ
บุฟเฟ่ต์มาก
เยอะมากนะผักนะโอเคนะแม่ว่าผักตามใจฉันเลยนะผักเนี่ย
อ่ะพี่น้องขออนุญาตกินก่อนนะครับเด้อ อีกหนึ่งเมนูครับพี่น้อง
ตำโคราช
อีกหนึ่งเมนูครับพี่น้อง อันนี้คือหมี่โคราชนะครับ เพีย
อ่าเบิ่งแม่
โอ้ย สั่งบ่จอยดอกพี่น้อง <laughs> หมี่โคราชนะครับ สดๆเลย สดๆร้อนๆ โอเค เราไปกินกันเลยครับ
เอาไป
อ่า